ทำความรู้จัก VTuber ถามมาต่อไป เอาล่ะเริ่มเลยนะ3 4ชื่ออะไรคะ
เกนบุค่ะ
ชื่อเล่นล่ะคะ
เกนเกนค่ะ
เป็น VTuber แบบไหนงั้นหรอ
เต่าเทพประจำทิศเหนือค่ะ
แล้วเมื่อเกิดล่ะ
6 เดือน 9
อายุเท่าไหร่เหรอ
เฮ้ยเต่าพูดได้
เพศของคุณล่ะ
เพศหญิง
สูงเท่าไหร่หรอ
150
อยู่ที่ไหนล่ะคะ
ทำสุดจับ
จุดเด่นล่ะคะ
หนูเก่งเจ๋ง
ไหนๆก็ลองพากย์เสียงนี้ทีสิ
นิโคนิโคนี่あなたのハートにニコニコニ
ไลฟ์อยู่ที่ไหนคะ
YouTube
ตอนท้ายพูดอะไร
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่อาณาจักรเกนบุนะคะ
แล้วตอนจากล่ะ
ตามธรรมเนียมเดิมทางออกดี เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
โอชิมาร์กล่ะ
ต่อกระต้นอ่อน
#live ล่ะ
เกนบุโช
fan art ล่ะ
เกนบุ fan art
fan name ล่ะคะ
เหล่าสวนผัก
สีที่ชอบล่ะ
สีเขียวค่ะ
ของที่ชอบล่ะคะ
ตุ๊กตาสีเขียว
ถนัดอะไรกันหรอ
เล่นเกมแล้วก็เล่นมุกแปลก
ลองบอกรักสักหน่อยได้ไหม
เกนบุอยู่กับสวนผักไปเรื่อยๆเลยนะ
ชอบทานอะไรเหรอ
ไอติมช็อกมิ้นท์
ชอบดื่มอะไรเหรอ
ช็อกมิ้นท์
ชอบมังงะแนวไหน
เยอะมากๆเลยค่ะ
แนวอนิเมะล่ะ
เยอะเหมือนกันเลยล่ะค่ะ
เกมสุดรักล่ะ
นับไม่ถ้วน
เพลงที่ชอบล่ะ
ฟังหลายแนวเลย
ไม่ชอบอะไรเหรอ
เป็นผีที่ไม่มีเสียง
นับถือใครอยู่
พี่ๆไม่ทุกบ้านทุกคนเลยค่ะ
ความฝันของคุณล่ะ
อย่าเป็นที่รู้จักแล้วก็พิชิตเกมให้ได้
ในตอนท้ายนี้พูดอะไรสักหน่อยนะ
みんな見てくれてありがとう。神の亀ケンブがおられました。これからもよろしくお願いします。またお会いしましょう。バイバイ。